ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องป่าและ เอฟ ซี สาวน้อยที่เคารพรักสุขุมสุคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่เด็กสกลครมขมิ้นนะครับ น่า <laughs> ขณะนี้เวลาเกือบจะสองทุ่มนะครับยังอยู่บ้าน ขอคุณแม่สุภาพคือเก่าครับพี่น้องครับบ้านหัวหน้าวงสาวน้อยคือเก่าครับ มื่อนี้ก็มาฝากท้องฝากใส่กับคุณแม่สุภาพคือเก่าครับมื่อนี้คุณแม่สุภาพเพชร ออมไก่ออมกบแล้วก็ข้าวเหนียวฮ้อนๆสู้กินครับมื้อนี้ครับ แขกพิเศษสำหรับวันนี้แขกรับเชิญครับสวัสดีครับป๋าอำนาจครับ
สบายดีพี่น้อง
เอาพี่ไม้อยู่ไหนพี่ไม้มาเลยพี่ไม้น่ะ
เก็บเก็บเก็บ
มื่อนี้มีแขกรับเชิญสองคนเลยเชิญนั่งครับเชิญนั่งครับเชิญนั่งครับ
แบบใดนี่
หัวกระฟื้น
สวัสดีครับพี่ไม้ครับสวัสดีครับพี่ไม้
ว่าละใดว่าละใด
หัวกระฟื้นครับหัวกระฟื้น
โอ้เอิ้นมาสัมผัสเรียน
<laughs> ย่อไม่ดีเลยพี่น้องครับเนี่ย
ปานไปฉีดวัคซีน
คันว่าได้ถ่ายคลิปป๋าอำนาจอย่าเอาแต่ค่าตัวนะครับ
หัวกระฟื้นครับ ครับชุดเก่าอยู่เมื่อคืนนี่ครับชุด
โอ้ย
อ๋อ
เก่าอยู่ครับหัว
ก็จะสิโหดร้ายกับลุงหลายลุงก็เฮงว่ามีเงินว่าจัง
แป๊บที่ยักแก้วก็เดียวแล้ว
เออหัวกระ
เออ
มีแห้งเนาะ
ฟื้นครับเพราะว่าลูกพี่ใส่งานหนักมากเลย
มื้อ มื้อว่าจะได้กว่ามื้อนี่มีโครงการจังกว่ามื้อนี่
เรียนบ่มีพักผ่อนกันเหนื่อยมันอู้
ครับ
บ่
แต่ผมยังเหนื่อยส่ำนี้นี่
เอ้า
นี่
คือว่าสิมีรายการ
ที่ค้างนี่เหนื่อยกว่านั้นอีก
คือว่าสิมีรายการย่างๆอิหยังซั่นน่ะ
อ๋อมื้ออื่นอาจจะมีปิ้งย่างอยู่
ครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับ
อ๋อแต่ว่าการงานเนี่ยพักไปก่อนเนาะ
แต่ว่าได้ยิน เอฟ ซี ทางไกลเขาสิโอนมาให้อยู่
โอ้ย
แน่
แต่ว่าป๋าก็สิช่วยจักร้อย
ดีใจ
<laughs> เออ
หนึ่งนี่ล่ะสองร้อยนี่ล่ะ
โอ้ยอย่าเอาหลายไปนั้นเอาจักห้าสิบบาทจักยี่สิบบาทไป
อืม
อ๋อพอได้นั่นเด้
อุ่นใจเลย
สองร้อยซะสองร้อยซะ
พอได้แฮง
บ่พี่น้องอันนี้
พอสิได้ค่าไอ้อันไอ้หมูจุ่ม
โออิชิบ่โออิชิอ๋อหมูจุ่ม
หมูจุ่มหมู
หมูจุ่มก็อินดี้เด้อินดี้เขาสิให้
เป็นการ
โอ้เอออินดี้อินดี้
อยู่เด้ล่ะ อินดี้นิโน่
เป็นการ
อินดี้นีโน่อินดี้นีโน่เ
ให้อยู่เด้
เป็นการเว้าหยอกเพิ่นซื่อแต่ว่าลุงตู่นี่สำหรับลุงตู่นี่คันมีป๋าอำนาจกับผู้ใหญ่บ้านไปหม้องใดนี่โอ้ย
พิ่น อืม ครับ อืม
หายห่วงครับดวก
ดวก
ด้วย
ดวก
ลุงตู่นี่บ่มีเงินไปสักบาทก็ได้ครับ
ครับ
สิกินหยัง
อืม
โอ้ยโจ๊กตลอดครับเต็มที่ตลอดคำว่าลุงตู่นี่โอ้ยจัด
เต็มที่ตลอดครับ
กินเอ้สิได้กินบ่กินกินบ่กินเลย
อย่างเดียวนี่ครับเนี่ย เออ
เอฟ ซี ทุกคนก็
กินบ่กิน
สวัสดีด้วยครับพอดีแอดมินก็
บ่กินตาย
ล้าครับ
อืม
แต่ว่าบ่เมื่อยล้าอยู่
สุขุสุคนครับแม่นบ่แม่นแต่ว่าอั่น
ครับร่างกายคือว่าเฮาเฮาลุยลุยลุยงานทริปนี้แบบหนัก
อ้อ
ครับ
หนักเติบ
ตื้นตันดังบ่
ตื้นตันดังมาก
ทะลุเป้ามาตื้นตันดังบ่
ครับผมหมื่น
อืม
อืม
แตกครับขอบคุณเอฟ
จวดครับ
ซี ทุกท่านขอบคุณกำลังใจทุกบัตรทุกใบกำลังใจทุกดวงที่มอบให้กับทีมงานสาวน้อยอันนี้คืออยู่เบื้องหลัง
หนาวเด้ หนาวเด้เพราะว่าคันคันมัน
ครับ
ทะลุเป้าหลายมันก็เป้าขาดเด้
อืม
<laughs> เมื่อยครับพี่น้อง
<laughs>
เมื่อย
อืม
ทำงานเมื่อยเป็นการบ้าน
ครับผม การบ้านเราต้อง
อัน
ถิ่มโจทย์มาถิ่มโจทย์มาให้
ปรับ
โจทย์
แก้หนักมากหนักมาก
โอ้
โจทย์โจทย์ต่อไปนี่อั่นมีมีโจทย์ใหม่บ่หรือว่าอันโจทย์เก่า
ผมกับ
บ่รู้ครับต้องถาม
โอ
เจ้านายเขาล่ะ
้ บัดนี้
ครับ
ผู้
คือว่ายังยังบ่ทันอันนั้น
เพราะ ทีมโจทย์มาให้อ่าป๋าอำนาจนี่เป็นโจทย์ที่ที่เคสนี่เป็นโจทย์ที่ว่าถือว่า
ซีอี โอ ใหญ่
สุดยอด
หนักและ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 แบบ
เรื่องดอกก็ประสบความสำเร็จก็ขอบคุณ
ทันอยู่ ทันอยู่
พี่พี่พี่น้องเราเนาะ
แม่น
ลุงตู่นี่ยอมรับป๋าอำนาจนะครับคันว่าสิถิ่มโจทย์อิหยังมานี่บ่แม่นแต่โจทย์ง่ายโจทย์ยากครับ
ซี
เฮ็ดได้หมดทุกอย่างครับแม้แต่เวทีสาวน้อยอลังการงานใหญ่นี่ฮ้วย
ครับ
เบิ่งเผินๆนี่คือว่าโอ้คือสิเฮ็ดง่ายแต่พอป๋าอำนาจเบิ่งแบบจักหน่อยปึ๊บนี่
อืม
วัดหั้นวัดนี้ปึ๊บเฉลี่ยออกมาปั๊บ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  engineer นี่นะครับ
ยอมยอมยอมตรงนี้คือว่า
คันคนบ่คันคนบ่รู้จักป๋าอำนาจอีหลีนี่บ่สิบ่รู้เลยแต่ว่าลุงตู่นี่สัมผัสมาแบบ
อืม
เพิ่นแค่ไปยืนอยู่หน้าเวที
ที่แรก ครับ
แล้วก็ขึ้นมองภาพ
อืม
แล้วก็สั่งงานออกมา
รู้หมด
คุณต้องวางพล็อตแบบนี้แบบนี้แบบนี้
อืม แม่นครับ
ทุกอย่าง
เออ
มันจะจบ
เออ
พล็อตงานออกมา
ให้มันรู้ซะมั่งว่าใครไผเป็นไผอ่ะ
เออ เออ ที่แรก ที่แรก ที่แรกลุงตู่บ่มั่นใจนะที่แรกมา มาที่แรกๆมาอยู่ที่แรกโอ้
เออ
เออมันแม่นของเขาว่าบัดนี้
เออ
มันใช่บ่ป๋าอำนาจเออ
ในการย้ายไฟ ป้ายสาวน้อย ในการย้ายจอแอล
มัน
ซี ดี ในการที่ประดับฉากจากที่เป็นสตูดิโอเดิมๆเป็นโครงสร้าง
ใช่ อืม
ของนั่งร้าน
อืม
ที่มันดูแล้วมันไม่
เออ
ไม่ไม่สวยงาม
อืม
แต่พอป๋าได้โจทย์มา
อา
มานั่งทำการบ้านกัน
เออ
ปรับเปลี่ยนออกมา
เราจะทำยังไง
งามเด้เนาะ
บุตู
ได้อยู่เด้เนาะผ่านอยู่เด้เพราะว่าพอได้เขาอ้างอยู่เด้
บัดนี้
อ้าว
<laughs>
ขอบคุณไอ้สวยๆจากหยังเกาะ
อิหยังอีก
ป๋าอำนาจพะนะ
ว้า โอ
เออพอได้ย่องอยู่ดอก
๊ย
พอได้ย่องอยู่ ได้ออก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 สื่อเพิ่นอยู่
อืมออกออก พอได้ออกข่าวอยู่
ออกข่าวอยู่ครับ
เออ
แล้วก็ผู้อยู่เบื้องหลัง
อืม
อืม
อืมหมาย
ครับเลขาเลขาพามนาจครับ
อืม <laughs>
โตนขึ้นโตนลงอยู่ครับ
หลายเออๆแม่นเนาะ
ครับ อ่า
อันนี้คือว่าเว้าตามตรงนะครับ ตอนมาอยู่ที่แรกๆอืม
บ่แม่นคัดตาทับเด้จำเป็น
จำเป็นครับบ่แม่นคาตาทับเลยจำเป็นและต้องจำใจทำครับผม
อา
ใส่หยังก็ไป
อ่า
แต่นี้เหลือแต่ใส่ไปตึกแหอยู่สาพยาการ
แม่นๆ ว้าย ตึกแหสิยอม ตึกแห
ครับ
เจ้าตึก
จำ
ย้านผู้จัดการร้ายนะ
บ่ได้เด้
บ่อยากบ่อยากไปตึกอืมอา
หมางเด้พยาการละหมางเด้ห้ามกินปลาแล้วเด้
หมานเด้อยู่ครับ
แม่น ๆ เลาเลา
ห้ามไปกินปลาอยู่หลังสาเนี่ย
ตั้งแต่ตั้งแต่เลายังบ่ทันตายคือกัน เลาเขียนป้ายละนี่
อันนั้นข้อนั้นรู้เลย
ป๋าอำนาจนี่เป็นคนเขียนป้ายให้หลายรอบแล้วนี่ เออ
ห้ามจับปลาห้ามจับปลาทิพย์ก็ไปพุ่นน่ะพยาการเขียนไว้
เออ เออเลาบ่ได้ยอมง่ายง่ายเด้อ
เออรู้อยู่
จะจะผมไปลบเอาผมไปลบเล่าสิเรากิ้วว่าซั่นพยาการเนาะ
ถามพ่อ ติ
เออ <chuckles>
เอาเด้อพี่น้องคุยไปนำจำไปนำเด้อเพิ่นเอาไปเฮ็ดแซ่บเพิ่นว่า
อืม ฮ้าย
บ่บ่มีผู้ใด
สมคำราคาคุยเด้แม่สุภาพนี่
ครับ
บ่มีผู้ใดไปกล้า
พู้น
กระตุกหนวดพยาการ
อืม
อ้าว
ดอกมีแต่ปลาอำนาจ
เอามาไกลเกิน โอ้ อยู่ทางนี้มันลี้มันลี้ครับพี่น้อง
อืม อืม
อืม แซ่บ
เว้าไปนำคุยไปนำครับพี่น้อง
มันต้องเอาแจ่วมาใส่นำ
อืมแจ่วไปนำ
แจ่วหยังอีก
สูตรแจ่วบักพริกป่นใส่ปลาแดก
บ่มันมีอันนั้นอยู่
อืม
มีบักนาว
มันมีพริก มันมีพริกโดดอยู่เดะน่ะไม่เกี่ยวๆอ๋อ
ไม่ยังไงก็ได้ต้องต้องจ้ำแจ่วนำเอาอีหลี
อา
กินแบบอีสานบ้านเรานี่จ้ำแจ่วถ้วยหนึ่งแล้วจ้ำไปนำแล้วก็กินนี่ไปนำ
อ้าว บัดนี้ลบมาสู่ป๋าอำนาจอีกรอบหนึ่งเด้บัดนี้ครับ
ครับ
ตอนตอนลุงตู่มาอยู่ที่แรก
ว่า
ๆ ป๋าอำนาจนี่ ว้าย จั่งซั้นจั่งซี้ ลุงตู่ก็ เรื่องการเรื่องงานก็พอเข้าใจอยู่ แต่ว่าป๊า ป๋าอำนาจมันแม่นอยู่บ่จั่งซั้นจั่งซี้น่ะ ฮ้าย
ครับผม
เปิดใจ
บาดนี้มันบ่แม่นเดะ
เปิดใจ
เปิดใจบ่นี่คือหยังคือล่วงลับตับแตกคือหยังนี่
บาดนี้เออ ตับแตก ตับแตก บ่แม่นป๋าอำนาจธรรมดาเดะ เออ
เออ
อืม
ที่ว่าสงสัยจั่งซั้น เพราะว่าป๋าอำนาจเป็นคนสบายสบายแบบแบบจั่งซั้นจั่งซี้นะ
อืม
ครับ
คือคนบ่เป็น คือแล้วก็มันแม่นอยู่บ่จั่งซั้นจั่งซี้
อืม
เออ จั่งซั้นจั่งซี้เออ
นึกว่าสิเฮ็ดหยังบ่เป็นจักอย่างติคือจั่งใด
แม่น แม่น
โอ้
โอ้แต่
โอ้บาดนี้มาสัมผัสเพิ่นเดะบัดนี้
อย่า
ผมถามว่า
ว้าย
แต่แต่ละโปรเจกต์ที่
เดี๋ยว
เอาๆ
ขึ้นมาเนี่ย
ๆ ๆ ๆ
อย่ามอง อย่าถิ้มค้อนข้ามต้นบักม่วง
เออ
อืม
เออ บอกแค่นั้นล่ะ
แล้วสองอย่าหาปลาใส่บุญ
เออ แม่นหยังอีก หาปลาใส่บุญบาดนี้ มันเกี่ยวหยังกันกับ อั่น
อันนี้
กินหมาเฮ้ย
ฝาก
คนละรางคนละเรื่อง
คนละเรียงบ่
คนละคอนเซปต์
คนละคอนเซปต์
บ่เออ
เออ
อ๋อโอเค
<laughs> บาดนี้บ่แม่นธรรมดาเด้อพี่น้องงานมันยากขนาดลุงตู่ว่าเข้าใจเข้าใจโอ้ ลุงตู่คิดพอส่ำนี้ป๋าอำนาจคิดไปไกลกว่าลุงตู่อีกหลายเท่า
ครับ
อืมขนาดว่าอั่น
ไปถึงอัน
ผู้ใหญ่บ้านนี่
อืมว่า
เอ้าบ่แม่นว่าจั่งซั้นซี้เดะ
ว่ามันเขาว่ามันเก่าแล้วว่าติ
เออเก๋าเด้ผู้ใหญ่บ้านนี่ฮ้วยอั่น แต่ว่าผู้ใหญ่บ้านนี่สั่งอย่างเดียวแต่ว่าเฮ็ดบ่ได้เดะ
อืม อย่าว่าสายจวด
เพราะว่าสายจวดแต่ว่าเฮ็ด
อืม
อย่า
อย่าว่าวันนั้น
แต่ว่า
อืมเลขา
บ่บ่
สั่งสั่งนี่
บ่บ่ให้ว่าวันนั้นเด้
รูปรูปแบบเพิ่นนี่คือว่าเป๊ะโอเคเดะแต่ว่าเพิ่นนี่เฮ็ดบ่เป็นบาดนี้
อา อย่าว่า
แต่ว่าป๋าอำนาจนี่
อืม
มันฮ้วยมันสิกระแสบ่ลงคืออั่น
เดี๋ยวบ่มีตัว
คุยเรื่องหนุ่มโจแต่ก่อน <laughs> คุยเรื่องหนุ่มโจแต่ก่อนก็กำลังกินเนื้อย่างอยู่ดีๆโอ๊ยผู้จัดการกับหนุ่มโจเรียกตัวด่วนนี่
มีบ่มีบ่มี ปาอำนาจเทิงเฮ็ด
เออบัดนี้
เทิงสั่ง
ที่ว่าลุงลุงตู่ยอมรับป๋าอำนาจป๋าอำนาจบัดนี้
เฮ็ดพร้อม
บ่สั่งธรรมดาบัดเฮ็ดเฮ็ดให้เบิ่งอีกเด้อบาดนี้มันเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ไปเฮ็ด
เฮ็ดให้เบิ่งจนลูกน้องม่วนนี้แล้ว
โอ้โธ่ๆลุงตู่คิด
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังจะเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ เอาๆ
บอกพี่ไม้ก่อนพี่ไม้ไม่เคยเจอ
เออ
ปาอำนาจนี่โอ้เฮ็ดงานจริง
อา
ทุกสิ่งทุกอย่างนี่สปอร์ตแฟร์ซื้อกินทุกอย่างให้ว่าเสียอย่างเดียวพะนะ
อืม อืม
อืม
มาพาลูกน้องกินข้าวมา <laughs> ลูกจู
เออ
เฮ็ดตลอด
เฮ็ดตลอด
ใช่เลย
เออเฮ็ดตลอด
ถ้า ถ้าพี่ไหมเป็นคนอื่นถ้าพี่ไหมเป็นคนอื่น
บ่มีเวลาพัก มานี่
อ่า
กินไปแล้วกินไปแล้ว
อืม
สูบยาเป็นกวกเป็นม้วนถ้าได้พ่อเป็นกวกเราต้องไป
อืม
อืม
ปกติเวลาทำงานนี่ประมาณ สี่ชั่วโมง
อา
พักชั่วโมงหนึ่ง
อืม
แล้วสี่ชั่วโมงใช่ไหมครับเวลาทำงานใช่ไหมอันนี้
อา
ใช่ครับ
กินข้าวเสร็จปุ๊บประมาณสิบนาทีใช่ไหม
อืม
สูบบุหรี่นี่ประมาณสองนาที
อา
อันนี้อะไรสูบบุหรี่จะมาทันตังก่อนเลี้ยวไปเดี๋ยวนี้
อืม อืม
เฮ้ยว่าอะไรผม
นี่คือ
แก
คอนคอน
คอน
แก
เซ็ปต์ปะ
คอนเซปต์ของป๋าอำนาจ
แกไม่ทิ้งหน้างานนะป๋าอำนาจคือว่าถ้าแกได้มีความรับผิดชอบอะไรแกทำปุ๊บแกไม่ทิ้งหน้างานเลย
ครับ
แกทำมาปุ๊บ
อืม
แต่ความหมายคือเรื่องกับข้าวจริงเด้ลุงตู่นี่ฮ้วยคนอื่นเขาไม่กล้าพูดแต่ให้ลุงตู่พูด ลุงตู่นี่
อยู่อยู่มาแล้วสองปีมันวะ
เป็นหน่วยหน่วยกล้าตายนะพูดพูดง่ายๆเป็นหน่วยกล้าตายระดับ พอสงกรานต์แม่สุภาพป๋าอำนาจผู้ใหญ่บ้านและหนุ่มโจลุงเอสนี่ เขาจะไม่กล้าพูดมีแต่โยนให้ลุงตู่ลุงตู่ลุงตู่เอาเอา ไปเขาให้ทำอะไรก็จวดอย่างเดียวเลย
ครับ
เอาถูกด่าก็ถูกด่าถูกว่าก็ว่าไม่ว่าอะไรเออจวดอย่างเดียวเลยแต่ว่า ยอมรับป๋าอำนาจคือป๋าอำนาจคือแกสั่งสั่งแล้วแกทำได้เด้บัดนี้แกไม่ทิ้งหน้างานเด้
ครับ ครับ
คือจุดมุ่งหมายคือยังไงก็ได้ต้องทำให้จบหน้างานเนี่ยแกไม่ทิ้งหน้างานเด้
โอ้มันมันเข้าเข้ากับคอนเซปต์ของอ่า
แกจะดูแลลูกน้องเด้แต่ข้าวเที่ยงไม่ได้กินไหมก็จริงอยู่
แอดมินสมหมายพอดี คือกันคือกันครับ
แต่พอจบงานตอนแลงมาปุ๊บเนี่ยเอาอยากกินอะไรมันจะกิน้อะไร
โอ
อาอันนี้ใช่ครับใช่ครับ
บัดนี้เออ
อันนี้ผมเห็นผมได้สัมผัสมาผมได้เห็น
เอา จวด จัดไป
แล้วรู้แล้วก็อย่างที่ลุงตู่พูดลุงตู่บอกจริงเพราะว่าถ้างานทำค้างคาเขาว่าให้ได้
อืม อืม อืม
เราต้องทำต้องให้สบ
คือ
ให้จบ
ตอนนั้นคือลุงตู่มาครั้งแรกไงไม่เข้าใจป๋ามาแต่เดี๋ยวนี้
คือปามาสปามาสใช่ไหมครับปามาสว่าโอ้
เออป๋ามาคือ งานสองงานสามงานสี่มาถึงเริ่มเข้าใจเออ
มันแม่นอีหลีบ่เว้ยเว้ยเว้ยเก่งจังซี่ว่า
เออเออเออ โหแกทำให้ดูได้บัดนี้แกทำ
ไม่ไม่ใช่ป๋ามาศนะป๋าวางมาดนะ
อ่า บัดนี้
นี่คือป๋าอำนาจของแท้
บัดนี้ ทำไปแล้วปุ๊บเนี่ยแพ้แพ้ป๋าอำนาจเลยลุงตู่โอ้ขนาดลุงตู่โอ้สู้ป๋าอำนาจไม่ได้ยอมรับป๋าอำนาจเลย
อืม
เออความคิด
ลุงตู่ก็ว่าเก่งแล้วมาเจอป๋าอำนาจ
หัวคิด อืม โทษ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 ว่ะเออ
อืมบ่ได้ว่าดอก
จวด
บ่เป็นหยังพี่น้อง
ยอมรับยอมรับ อืม
เฮาก็
แต่ไม่เคยเครียดไม่เคยว่าให้ให้เลย
คือความรู้สึกนะ
แล้วก็ ยอมรับป๋าอำนาจผู้ใหญ่บ้านหนุ่มเอสหนุ่มโยเนี่ยคือยังไงปุ๊บยังไง
ครับ
ลุงตู่เนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นญาติพี่น้องนะแต่ว่าเป็นเป็นเป็นหนึ่งที่ว่า
เป็นเขยเป็นเขยเออ
เป็นเขย แต่เขาให้เกียรติไอ้เวลาทำอะไรปุ๊บเนี่ยเออลุงตู่นี่เออโอ้สุดยอดเลย
ครับ ครับ
คือเป็นระบบครอบครัวเหมือนเดิมอะนะ
ครับก็
อืม
เออ
เราก็รักองค์กร เราก็พยายามที่จะเป็นทีมงานเบื้องหลังที่จะส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขให้องค์กรเรา
ใช่ใช่ อืม อ่า ใช่
ก้าวหน้า
อืม
เป็นที่ถูกใจประทับใจของแฟนคลับ
อย่างว่า ทำไมพี่สมัยบางครั้งว่าลุงตู่ก็ทำนู่นทำนี่แบบเออช่วยทุกอย่างลุงตู่ไม่ได้ซีเรียสเลยว่าเออเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แบบถือเนื้อถือตัวไม่ถือเนื้อถือตัวแต่คือว่ามีอะไรช่วยเพื่อเพื่อองค์กรเพื่อองค์กรของเราเนาะ
ครับ คือบางครั้ง บางครั้งก็เกรงใจ
เออช่วยเราช่วยกันช่วยกันบางครั้ง
เออ จะไปเรียกลุงตู่ ลุงตู่น้ำหมดเราไปช่วย
อืม
อืม
กัน อ่า เอาน้ำมาแพ็ค ไอ้ ไอ้แกะแพ็คน้ำมาแช่ให้กับ
ใช่
อ่า ไว้รับแขกเนาะ
บางบางครั้งคนอื่นนี่ถ้าให้ทำปุ๊บเนี่ยมันมันซีเรียสแต่บางคนเขาถือเนื้อถือตัวไม่เหมือนพี่สมัยพี่สมัยนี่คือไม่ซีเรียสแบบเออ
ใช่ครับ
สิว่างานมัน
มันเป็นองค์กรของเราช่วยกันนะเออ
บ่ชัดเจนก็บ่แม่นแต่ว่าเราก็ช่วยด้วยความเป็นอาสาเนาะ
เออ
ครับ
ช่วยมา
รัก
นี่นี่
ทุกอย่าง
องค์กรองค์กร
นี่ถูกถูกนี่ให้
ทุกทุกหน้าที่
รักองค์กรเราไง
ให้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 ป๋าเป็นป๋าพูดเลย
ก็คือเว้า
ใช่
ก็คือเว้าว่าสิว่าโอ้กูกูมีหน้าที่ตรงนี้กู
อืม
ครับ
ไม่ต้องทำอย่างอื่นไม่ดี
เออ
แจ้งให้แฟนคลับ
เราคือเรียกว่ามาด้วย
ทราบ
อืม
ใจว่าเออ
ต้องมาด้วยใจรักองค์กรของพี่สมัย
ทำทุกอย่าง
ครับ
สุดยอด
มีอิหยังให้ผม
ยอด
แอดมินสมหมายไม่ได้รับเงินเดือนจากผู้บริหารสาวน้อยนะครับ
ช่วยบ่จั่งซี้
อืม
ไม่มีเงินเดือนตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ที่นี่ผู้บริหารนั่งอยู่ด้วย
อืม อืม
บ่บ่อยากให้เว้าดอก
นะครับ อืม
บ่อยากให้เว้า
อืม
นั่นน่ะ
มันเดี๋ยวมันกระทบกระเทือน
อืม
นะครับ
เดี๋ยวไปได้เรียกห้องประชุมอีก
ก็มาด้วยใจนะ
มาด้วยใจครับมาด้วยใจ
ตายเขาเลยได้ไหมนี่
บางคนบ่เข้าใจ
เอา พูดตามตรงว่าอืมเชิดชูครับพี่น้องครับองค์กรสาวน้อยของเราต้อง
นั่นล่ะ แม่น มัน
เชิดชูเจริญก้าวหน้ายิ่งใหญ่ต่อไปครับพี่น้องครับหากผิดพลาดประการใดไปขอโทษขออภัยหลายในโอกาสนี้นะครับนะเมื่อนี้ก็เป็นเกียรติ
มัน แม่นครับ นั่นล่ะถ้าบ่ถูกใจ ถ้าบ่ถูกใจแฟนคลับ
อีหลีนะครับปกติแล้วห้อยปลาอำนาจนี่สิมานั่งให้คุยจังซี่บ่ได้นะครับอัน
เฮ็ด
โอ้ยบ่ออกกล้องเด้
นี้ห้อยเออบอกกล้องง่ายๆเด้
บ่ออกกล้องง่ายๆทั้ง
บ่เคเด้
อมื้อนี้
สองคนครับ ทั้งสองคนผมก็บ่ออกกล้องง่ายๆครับบ่ออก
ได้รับเกียรติเด้อ
บ่แม่นว่านั่นดอก
กล้องง่ายๆ
แล้วก็
ครับก็ให้เกียรติว่า
พูดตามตรงคือว่าได้รับ
ลุงตู่เลามีคิวมาให้ก็เลยว่าอยากให้มัน
เอ อ
ขอสัมภาษณ์สักนิดนึงก็
บ่แม่นสิบ่แม่นสิออกกล้องได้ง่ายเด้อนี่
ครับ
บ่แม่นบ่แม่น
ภารกิจก็ยังมีอีก
บ่ได้ว่าง
ภารกิจยังมีอีกหลาย
เอาเดี๋ยวมันสิดราม่าหลายครับสำหรับคลิปนี้
บ่ค่อย บ่ค่อยว่างบ่ค่อยว่าง
เออเอา
อืม
ปามาดฝากจังไว้นะครับ
ก็รักกันคนพี่น้อง
ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซีแฟนคลับในงานเมื่อกี้นะครับเอา
ก็
ก็สิจบ
เดี๋ยวนี้ก็มีความสุขกับเรตติ้งที่ว่า เอฟ ซี เป็นผลตอบรับคือ feedback ออกมานี่
อืม
ครับ
ผลงานคนเบื้องหลังนี่ก็โอเคทุกสิ่งทุกอย่าง
ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้
ก็ขอขอบคุณ
แม่นอีหลี
พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี
ครับให้กำลังใจทีม
ทุกสิ่งทุกอย่างล่ะให้กำลังใจ
อืม
สาวน้อยเนาะทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังคือผมเป็นคนเบื้องหลังอยู่แล้ว
อืม
แม่น
หัวหน้าคนเบื้องหลังคือป๋าอำนาจโดยแท้จริง
ครับผมผู้อยู่เบื้องหลัง
ผู้อยู่เบื้องหลัง คันบ่มีหยังก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่ให้การสนับสนุน
อืม
ครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือเก่าเออแม่น
ซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามา ต่อไปสิมีงานอีกต่อไป มีงานวันที่เท่าไหร่ก็ก็พี่สมัย
วันที่หนึ่งที่สองตุลาคม
มีใครมาบ้างครับ
อ่ามีศิลปินรับเชิญคือ
หนึ่ง
อ่า
ลุงตู่เอาขอเอาคนแรกก่อน
ครับ
เออ
แม่สุภาพนาม
<laughs> พลาดไม่ได้ไม่สุภาพนางภาษาพลาดไม่ได้เลยเออโอเค
อ่าแม่สุภาพนามวงศา พญารำเพลิน
อ่ายิงลียิงลีลุงตู่เอายิงลีก่อนยิงลี
อ่าเอายิงลีอ่ายิงดีศรีชุมพลครับ
จุมพลจุมพลเอา แล้วก็ใครอีกเอาพี่สมัยจำกันได้
อ่าลำยองหนองหินห่าว
เออ
แล้ว
เฉลิมพลมาลาคำเออ
เฉลิมพลอาจารย์หำเฉลิมพลมาลาคำแล้วนำทีมโดยพ่อเอ๊ะระเบียบวัฒนศิลป์ผู้บริหารคณะระเบียบวัฒนศิลป์นำศิลปินในสังกัดเข้ามาร่วมสมทบ
ครับผม ครับผม ครับผม
หลายคนมากไม่ว่าจะเป็นอ่าพระเอกแมนจักรพันธ์
ครับ ครับ
พระเอกบูธพระเอกโอ้หลายอยู่ครับผม
เต้า
อืม
ก็สิจำชื่อบ่ค่อยได้ปานใดเออเออแล้วก็ไอ้
ครับ
เต้ายอง
กำลังฮอตอยู่เต้าหยองครับเต้าหยองครับ
เออคอยติดตามตอนต่อไปนะครับเนาะ
ครับตอนติดตามต่อไปครับ
เออ
เพราะว่า
อย่าลืมนะพี่น้อง จองบัตรซื้อตั๋วได้นะครับ เด้อหมายเลขโทรศัพท์กับ
ครับเริ่มจำหน่ายบัตรแล้วครับเริ่มจำหน่ายบัตร
ศูนย์หกหนึ่งเก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้านะครับเด้อติดต่อมาได้ครับซื้อบัตรจองตั๋ว
ครับผมแล้วเข้าไปที่แฟนเพจของสาวน้อยเพชรแพงครับแล้วก็ส่งอ่าสลิปโอนเงินไปที่เพจของสาวน้อยเพชรแพง
เอ้า เลขที่บัญชีเลขที่บัญชีป๋าอำนาจมีไว้พี่น้อง
ไว้มันคนละส่วนปามา
เอาติ
แม่นแม่นแม่น
เอา นึกว่าสิเอาเลขที่บัญชีป๋าอำนาจอีก
เอามันเลยก็เอาโอเคครับเวลาดำเนินรายการมามาโดนแล้วครับสิบสี่นาทีนะครับ
ครับ ครับผม
ถือว่าหลายแล้วครับสำหรับคลิปนี้ครับ
ครับอันนี้คลิปนี้พิเศษครับเป็นพิเศษ
ขอบุญขอบคุณป๋าอำนาจและขอบคุณขอบคุณแอดมินสมหมายด้วยนะครับ
แอดมินสมหมายครับ ครับผม
ที่ให้เกียรติมาให้ลุงตู่ได้สัมภาษณ์วันนี้นะครับ
ครับผม
เออ
ได้เดี๋ยวมากินข้าวพะแลงนำกันเนาะครับเนี่ยข้าวเหนียวจ้ำเฮาก็กินไอ้บ่หลายดอกกินแบบง่ายๆครับอยู่ง่าย
ครับผม ครับ คลิปนี้ก็ ครับ ยุ่งง่ายๆครับพี่น้อง
เอาไปนี่
ๆครับ
พี่น้องอืม
กิ๊บ
อ่า
นี่ยังละป๋าอำนาจนะ
กิ๊บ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 
จิบๆนี่ครับ
โอ้ทิบทิบ
พะแลง
เป็นคอนเซปต์เด้กิ๊บกิ๊บเอา
ทิบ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 อืมเอาโอเคครับพี่น้อง
คร
ร่ำรวยตัลอดปีโชคดีตลอดไปคร
บ ครับสวัสดีครัับผม
บเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวสังสรรค์หารายการดีๆมาถ่ายทอดให้เบิ่งครับ
ครับผม
เอาผู้ใดล่ะส่องไฟแวบๆอยู่นั่นแวบๆแวบๆฮะ
อ่า
ฮะฮะฮะ
อันผ่านป่าในผ่านป่า
ทหารผ่านศึก เจอกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับไปแล้วพี่น้อง
ครับ